ประธานาธิบดีฝรั่งเศสให้สัมภาษณ์กับนักข่าวสารคดีดังว่า ที่เรื่องนี้เป็นที่หนึ่งในเรื่องเล่าที่ออกมาจากปากของวิลาส มณีวัฒน์ นักเขียนชื่อดังระดับประเทศ ถือเป็นเรื่องที่มีความน่าเชื่อถือได้มากพอสมควร มีนักเขียนชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งแวะมาที่สำนักงาน สตูดิโอ 10 ถนนอรรถการประสิทธิ์ ตอนนั้น 10 โมงเช้าแล้วทีมงานมากมายตัดต่อภาพยนตร์สารคดีท่องเที่ยวชุดชีพจรลงเท้ากันอยู่ นักเขียนชาวฝรั่งเศสผู้นั้นยังหนุ่มอยู่ หน้าตาหล่อเหลา เล่นหนังได้สบาย พอเขายื่นนามบัตร ผมก็นึกออกว่าเป็นใคร เพราะหลานผมที่กำลังเรียนอยู่ที่ปารีส ได้มีจดหมายฝากฝังผมมาก่อนแล้ว นักเขียนชาวฝรั่งเศสผู้นี้กำลังเขียนประวัติประธานาธิบดีชาร์ลส์เดอโกล ผู้นำคนสำคัญของฝรั่งเศส วิธีเขียนหนังสือของฝรั่งเศสนั้น เขาใช้เวลาค้นคว้ามาก อ่านหนังสือกันเป็นตั้งๆ เท่านั้นยังไม่พอ ต้องออกเที่ยวสัมภาษณ์ใครต่อใครให้ยุ่งไปหมด แล้วเอาเรื่องราวมาปะติดปะต่อกันเข้า ภายหลังจากที่ได้สอบถามแล้วว่า เรื่องเล่าเหล่านั้นเชื่อถือได้ เขาบอกว่า จากการสัมภาษณ์นายพลคนสนิทของเดอโกล เขาได้ทราบว่าเมืองไทยมีพระดีอยู่องค์หนึ่ง และตอนที่เดอโกลถูกยิงด้วยปืนกล กระสุนปืนกลถูกรถพรุนไปทั้งคัน แต่เดอโกลก็รอดตายมาได้อย่างมหัศจรรย์ ภริยาของเดอโกลเชื่อว่ารอดตายเพราะ พระผู้มีอภินิหารยิ่งใหญ่ในเมืองไทยได้เสด็จไปช่วยชีวิตไว้ เขาบอกเขาเองไม่เชื่อในเรื่องอภินิหารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็มีใจกว้างยินดีที่จะรับฟัง เขาจึงไปที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในปารีส สอบถามคนไทยที่นั่นว่า เคยได้ยินเรื่องพระไทยสำแดงอิทธิฤทธิ์ไปช่วยชีวิตประธานาธิบดีเดอโกหรือเปล่า ไปถามทีแรกไม่มีใครรู้เรื่อง เขาจึงไปอีกหน คราวนี้พบผู้หญิงไทย เธอคงจะเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงบอกกับเขาว่า พระที่มีอภินิหารองค์นี้ ชื่อหลวงพ่อเทิด อยู่ทางส่วนใต้ของประเทศไทย นี่เป็นคำเล่าของนักเขียนฝรั่งเศส ผมฟังแล้วรู้ทันทีว่าเขาจำชื่อผิด ที่ถูกควรเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปัตตานี ผมเป็นลูกศิษย์ปักใต้ จึงทราบดี นักเขียนคนนี้อุตส่าห์บินมาเมืองไทย ก็เพื่อจะถ่ายภาพหลวงพ่อทวด เอาไปลงประกอบในหนังสือประวัติเดอโก ที่เขาเขียนจวนจะเสร็จแล้ว ผมบอกว่าหลวงพ่อทวดมรณภาพไปนานแล้ว เวลานี้มีแต่พระเครื่อง ถ้าจะถ่ายรูปก็ต้องถ่ายพระเครื่อง ซึ่งคนไทยถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เคยช่วยชีวิตคนมามากแล้ว แต่บอกตรงๆผมก็สงสัยเหมือนกันว่า หลวงพ่อทวดรู้จักนายพลเดอโกได้อย่างไร คุยกันครู่ใหญ่ หมดน้ำชาไปกาหนึ่ง นักเขียนฝรั่งเศสบอกว่า ไหนๆก็มาแล้ว จะขอเดินทางไปปัตตานี ไปถ่ายภาพวัดช้างให้ และจะสัมภาษณ์พระในวัดหรือชาวบ้านบางคนด้วย มันเป็นเรื่องน่าสนใจเขาว่า คนฝรั่งเศสที่เชื่อในเรื่องของอภินิหารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย ผมก็เลยต้องไปปัตตานี ไปเจอเอาเพื่อนจุฬารุ่นก่อนผมปีหนึ่ง เขาเคารพนับถือหลวงพ่อทวดมาก เขาจึงให้หนังสือเล่มเล็กๆ ผมมาเล่มหนึ่ง ชื่อว่า อภินิหารสมเด็จหลวงพ่อทวด ผมจึงแปลเป็นเลาๆให้นักเขียนฝรั่งเศสฟังว่า ในราวพ.ศ. 2504 หรือพ.ศ. 2505 นี่แหละ ได้มีการปลุกเสกหลวงพ่อทวด ทางวัดได้ส่งพระเครื่องจำนวนหนึ่งมาให้จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เพื่อแจกจ่ายให้แก่นายทหารคนใกล้ชิดบางคน ในจำนวนนายทหารไม่กี่คนที่ได้รับแจกพระเครื่องสมเด็จหลวงพ่อทวดนี้ มีพลโทอำนวยชัยโรจน์ ทูตทหารบกประจำฝรั่งเศสรวมอยู่ด้วย พลโทอำนวยชัยโรจน์ได้รับแจกไป2 องค์ ก็เลยนำติดตัวไปฝรั่งเศสด้วย ระหว่างที่อยู่ปารีส ทูตทหารบกประจำฝรั่งเศสผู้นี้ได้เข้าพบประธานาธิบดีเดอโก และเนื่องจากมีความนิยมในตัวของเดอโกอยู่แล้ว จึงได้มอบพระเครื่องสมเด็จหลวงพ่อทวด ให้แก่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสไปองค์หนึ่ง พร้อมกับอธิบายให้เดอโกฟังถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทวดว่า ถ้าอาราธนานึกถึงด้วยความเคารพ อาจจะสามารถเสด็จไปช่วยเวลามีภัยมาถึงตัว ถึงอยู่ฝรั่งเศสก็เสด็จไปถึงได้ เพราะในโลกแห่งความศักดิ์สิทธิ์นั้น ลัดนิ้วมือเดียว กระพริบตาทีเดียว ก็ไปถึงกันได้ เมื่อได้พระสมเด็จหลวงพ่อทวดไปแล้ว ประธานาธิบดีเดอโกก็พกติดตัวไปด้วยทุกหนทุกแห่ง ผมปฏิปต่อเรื่องราวเอาเองได้ความว่า ต่อจากนั้นไม่กี่เดือน ก็เกิดเหตุการณ์ระทึกใจ คือเดอโกผู้เข้มแข็ง ได้ถูกพวกใต้ดินคณะหนึ่ง ระดมยิงด้วยปืนกล ในระหว่างที่อยู่ในรถยนต์กับภริยาในกรุงปารีส เป็นที่น่าหวาดเสียวอย่างยิ่ง กระสุนปืนกลถูกรถพรุนไปทั้งคัน การยิงก็อยู่ในระยะประชิดมาก แต่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสก็รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เดอโกเงียบไม่ได้วิจารณ์ แต่ภริยาของท่านบอกกับเลขานุการว่า เธอเชื่อเหลือเกินว่าสามีรอดตายเพราะสมเด็จหลวงพ่อทวดได้เสด็จไปช่วยชีวิตไว้ เพราะเธอเป็นคนอธิษฐาน พอได้ยินเสียงรัวปืนกล เธอก็นึกขอให้พระเสด็จมาช่วย นักเขียนฝรั่งเศสได้สัมภาษณ์พระที่วัดช้างให้ และสัมภาษณ์ชาวบ้านอีก 2-3 คน ผมส่งเขาขึ้นเครื่องบินกลับปารีสไปแล้ว ปลายปีนี้หนังสือประวัติเดอโกของเขาก็คงจะออกวางจำหน่าย เขารับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะต้องส่งมาให้ผมหนึ่งเล่ม เรื่องอภินิหารแบบนี้ ท่านผู้อ่านหลายท่านคงจะไม่เชื่อ ผมเองเมื่อหนุ่มๆก็ไม่เคยจะเชื่อหรอก แต่พอหนุ่มน้อยลงก็เริ่มเชื่อเข้าบ้างแล้ว เมื่อเชื่อแล้วก็ไม่อยากทำบาป เห็นใครทำบาปก็นึกสงสาร ใครด่าทีสองทีเริ่มจะไม่โกรธ มีแต่สงสารและเมตตา อ้างอิงจากหนังสือหัวเตียงของวิลาสมณีวัฒน์